พี่น้องเห็นเดินแดบๆ มาด้านหลัง โอ้ ลวดหนามเขาพังเลย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะ เก็บให้หน่อยเด้อแถวนี้นะ นะคะพี่น้อง ก็ต้นมะม่วงได้ทำการลิดนะพี่น้อง ง้ามันลิด ภาษาไทยเขาเรียกอะไร มันหัก <laughs> มันลิดว่าซ่าน
มันลิด
มันหักนะพี่น้องนะ โอ้ นี่มะม่วงกองกระพุกระพูนอยู่ หลายขนาด ก็เก็บไปแบ่งปันเพื่อนๆ นะ ในบ้าน กินเมี่ยง กินส้ม กินส้มบักม่วงนะ อ่ะ อัปเดตล่าสุดนะพี่น้องนะ หลังจากที่เมื่อคืนเราไปส่องอึ่งอ่างมานะ ของพ่อมะต๋อย ของลุงนินะ ของลุงนิขายได้แล้วนะ ยอดเงินอยู่ที่ 1,400 ใช่ไหมพ่อ ของเจ้า เท่าไหร่
พันเท่าไหร่เนี่ย
ของน้องไอเดียจะได้ 720 บาท ใช่ไหม ของไอเดียได้ 720 บาท วันนี้เราขายในราคากิโลกรัมละ 240 บาทถ้วนๆ นะพี่น้องนะ โอ้ ไอเดียนี่ดีใจหลาย ดีเจอแฮง ไอเดียวะ ได้หลายขนาดเนาะแม่เนาะ
แฮงเลยบ่
ไอเดียบอกดีเจอแฮงนะพี่น้องนะ
โอ้ เสียดายมะม่วงเด้
ครึ่งตะกร้าแล้ว ง้ามันลิด ง้ามันหัก
มันดกเกิน
มันดกเกินพี่น้อง กองกระพุกกระพูนอยู่ ครึ่งตะกร้า
ไปนั่งตรงไหนก็มะม่วง
แบ่งเขาทีละถุง เล่นที่ไหนก็แบ่งเขานะพี่น้องนะ
เขาไม่เอาก็
ยัดเยียด ยัดเยียด
ยัดเยียดให้เลย อย่าไปล้างน้ำ
แล้วก็ซ่อมแซมก่อน ลวดหนามขาด ซ่อมให้เขาก่อนนะพี่น้องเนาะ ก็ผลงานเมื่อคืนก็เป็นที่น่าพอใจนะ
เดี๋ยวเขาจะมาต่อ
เพราะว่าก็ได้หลายตังค์อยู่พี่น้อง ทำให้ไอเดียย่ามนะ <laughs> ใช่ไหมพ่อ ทำให้ไอเดียย่ามนะ ของบ่าวปุ้ยนะ กับน้าแท็กก็ได้เยอะนะ ใช่ไหมพ่อ ลุงวิทย์ก็ได้เยอะเหมือนกันนะ ไปกันสี่พี่น้อง ของยายได้ 2 โลพี่น้องเอ้ย ยายไม่เห็นหุ้ง <laughs> น่าจะแบ่งไว้กินพร้อมแหละ นี่เราอยู่ใกล้ๆบ้านเนาะเดินไปไม่ถึง200 เมตรมั้ง นะพี่น้องก็ยังดีที่มีอึ่งอ่างให้จับ โอ้ยเสียงสนั่นพันพื้น บอกเขาพูดแบบนี้อยู่บ่พ่อ
เสียงสนามหวั่นไหว
เสียงสนั่นหวั่นไหวเสียงสนั่นพันพื้นเพิ่นว่า ก็ได้เยอะอยู่พี่น้องจงไว้กินด้วยนะ อันนี้เราไปดูต้นหอมของเรา โดนน้ำท่วมหรือเปล่า เดินลำบากนะ ถ้าฝนตกนี่เก็บให้อีกหน่อยด้วยนี่ 2-3 หน่วย โอ้ผิดทางนี้ก็ต้นขนุนนี่ โอ้ ต้นหอมเจ้านะใบอันนี้ ก้านมะละกอทับมันนี่พ่อ เจ้าต้องมาเป่งน้ำออกแล้วนี่มันโดน หางผักเจ้ามันตายหมดได้นี่ อย่างงามนะพริกก็ล้มพริกนี่มันเกิดจากอะไรพี่น้องเอ้ยมันเน่ามันหล่นทิ้ง เมื่อวานก็เก็บไปใส่ส้มตำไม่เผ็ดเด้อพ่อเด้อบอกพริกเจ้านะเด้อ เอาไปใส่ส้มตำนี่ไม่มีความเผ็ดเลย อันนี้ก็ล้างโอ้ใจดีนี่เนาะเจ้านี่เนาะ
เสียดายของแบ่งปันชาวบ้าน เขาไม่เคยกินในมะม่วงนี่นะ
กินอยู่เขาก็ปลูกอยู่
เขาไม่มี
มี
นี่บ่ มันพันธุ์นี้หรือเปล่า
นี่แหละสามฤดูเปลือกหนานี่แหละ เสื้อผ้าเปียกหมดเลยนะพี่น้องนะ วันนี้ต้อง ตากแดด ตรงนี้ก็ อุ่นกับข้าวเนาะวันนี้น่าจะเป็นต้มไส้หมู เครื่องใน กินกับ หมกหน่อไม้นะคะ อึ่งอ่างเดี๋ยวเราค่อยต้มตอนเย็นเนาะพ่อเนาะ โอ้ล้างอย่างคักถูดินออกอีกถูขี้โคลนขี้ตมออก เมื่อคืนไปจับอึ่งอ่าง มันจะมีอยู่อึ่งประเภทหนึ่งนะพี่น้องเนาะนี่ ยางติดมือดำปิ๊ดปี๋เลยนี่ เล็บก็ดำนะ เขาเรียกอึ่งยางบ่พ่อ เหนียวเหนียว แม่ก็เช็ด เช็ดใส่กางเกง <laughs> มันเหนียวน่ะนะ จุ่มน้ำ โอ้ ประสบการณ์การไปก้านอึ่งนี่มันก็ม่วนอยู่นะพี่น้องเนาะ ถ้าอึ่งอ่างมันลงให้เราจับเนาะ มันยังไม่โคมกันนะเมื่อคืน มันกำลังพากันลงหนองเนาะ เราไปลัดกันก่อนเนาะ เราผัดไปลัดมันก่อน ก็เลยไม่ได้เห็นมันโคมกัน เอาถุงเล็กก็ได้ ถุงใหญ่เอาไว้ใส่อันอื่น 6 คูณ 14 นั่นน่ะ จัดแจงแบ่งปัน
พอบ่
อีก ทำสักสามถุง
มะม่วงเด้อ เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4
โอ้ย เดี๋ยวเขาก็ว่าเราไปหาเสียงให้เขา เราไม่เกี่ยวกับการเมืองนะพี่น้องนะ อันนี้เราไม่เกี่ยวกัน เราพูดเล่นเฉยๆ
โอ้ย ถุงนี่มันน้อยโพด 6 คูณ 14
อันนี้ก็จะแบ่งเป็นถุงๆ เนาะ ไปเล่นจุ่มไหนจุดไหนก็จะวางไว้ พากันกินส้มกินเมี่ยง ฝากคลิปนี้ด้วยนะพี่น้องนะ แบ่งปัน
หาเสียงเด้อ มันต่อไป
บางเทื่ออย่าลง
อย่าลง อย่าลงผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านไม่ไปวัดไปวา <laughs> พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ